โอเค โอ้โหดีที่เราต้องได้ครับผมไปอยู่กับเกมที่ชื่อว่า roblox หรือเปล่านะครับผมซึ่งเราก็บอกว่า เราได้มีเกมใหม่มาแล้วก็ชื่อเกมที่ชื่อว่าเกม เทลิส เคเตอร์ ซึ่งวันนี้เราจะมาเข้าตรงนี้กันตรงนี้เลย รับตรงนี้ edit เคบับ โอเคสร้าง อ่ะ ไว้ ปิด เกม roblox มอบไปครับปะ จัดเลย เกมเทสในวันนี้คือม็อบไปครับ ดูได้มันเป็นไง อันแรกก็คือไฟของไพ่ ซี แก๊ส ให้ดีครับ อันนี้แรงไปให้ บ้าว ตัน F ไปเลย แคท F U D ไม่มีประโยชน์ เอาไว้ทำเตียงใต้แท็กซี่ การจบของเกม ตาเบ็ดแรงไป คำเสียวโคตรน่ารำคาญ มีประโยชน์สุดๆ โอเคยังพอได้ โอเค เอาเอเหมือนกัน ปะ ซาลา ทำได้ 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 ไม่ช่วย ทำได้ ไม่ช่วย จะช่วยอยู่สิ อ้าวมีประโยชน์ ไร้ประโยชน์ มีประโยชน์นิดๆไร้ประโยชน์วัวให้อาหารดิ วันนี้เข้าได้ไม่ได้รู้ป่ะเอฟเจ ซีคิปเปอร์เอสเป็นแบบเดย์ ใครอะ มันก็ให้เอฟ เอ็นไป แพนด้า เขาเรียก โอ้โหเอไป ไหนเกินเอ ซี โอ้โห โอ้ยผมจะเลือกอาทิตย์ไร้ประโยชน์ กับโฟสุดๆนะ แต่มันไร้ประโยชน์มากทำไม ทำเลยที่เล็กกับ บอส บายครับครับครับ สร้าง บันทึก แสดงเลย แสดงเลย จะได้หาใช้ ออก เลย อันนี้ตรงบอสไปครับ ดูคืออะไรต่อ จะสร้างเพลงนี้อันนี้ดีไหม เคลียร์ ฮะ โอ้หายไปเลย โอ้ย ท้องน่าสงสาร เก็บบับเก็บบับ ยูทูบเบอร์เขารู้ได้ไงว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ เฮ้ย เขารู้ได้ไงว่าผมยูทูบเบอร์ ความเร็ว90 องศา เอาอินโทรมา ฮะสโนว์ บอแบน บอแบนความเร็วประมาณ60เก็บไว้ก่อนดูความเร็ว เฮ้ยแล้วจัด ถ้าเกิดว่ามันทำภาษาว่าปึ้งเอ้าไม่ช่วยเหรอ แสดงว่าเร็วที่สุดแค่นี้60ยังไม่ได้เล่นก่อน เรียกต่อ ไม่ได้ภาษาว่าพึ่ง ยังไงต่อดี ไม่ ต่อไปไปเลย รับแล้วคือนี่อยู่ คืออะไรอ่ะ ดูดิ คืออะไรอ่ะ อ๋ออีกแล้ว ทุกคนอันนี้คือรับแล้วอันนี้คือจบแล้ว
โอ้ นายไม่กินใช่ไหม
ไม่กิน ไม่อร่อย
ลูกชิ้นกินลูกชิ้นดิ กินนี่กินลูกชิ้นนะ
ที่แบบ
หายร้อนนะ
คงไม่หาย ที่ เรียกร้องอย่างคนอยากนะ ร้องแล้ว อะไรเรียกร้องแล้วสีแดงป่ะใช่ไหม ใครเรียกของผม จะไม่ใช่เรียกร้อง อันนี้รับแล้ว ที่สีชมพู คิดว่า คงจบแค่นี้นะ ก็หลังจากนี้ค่ะสวัสดีครับ